หากอม
โอ้ นักกว่าเก่าอีก
มันมาความก็ฝนสิ
อ่ะโอ้ยมันบ่แม่นน้ำมนต์จากเทพเจ้าอีหยังทั้งสิ้นดอกนี่
ไม่หยังขนาด
ฝนตกคักๆนี่ล่ะ
เอาว่า
มาพี่มากินสิ้นหมากับน้องเอาไหม
แม่นี่ดอกนาเจ้าเป็นตะกินบ่เรียกให้
เดี๋ยวมันสิ้นหมาพุ่นแล้ว ป๊าด อีหาต้มเอ้ยจะมึงเก๊กได้เนาะอีหลอด
เอาเจ้าเลยเจ้าสิไปได้เอมมี่เขาออกจากสวนเจ้าสิไปได้เขาเห็นหยังมัน
ว่าได้เอมี่
ได้ไปกันน่ะ
อีหัวอกอกยืนอยู่กลางหมู่นั่นน่ะ
ไผล่ะบัดนี้
เจ้าสิมาหาว่าได้พ่อข่อยได้นี่
พ่อจังไดอีเพียนสาวข่อยตอนนั้นน่ะ
เฮ้ยบ่แมนดอกบ่แมน
แม่น
มันมีลูกมีเมียอยู่แหม่
เออแต่กินมันเอาหอดผัว
เฮ้ยบ่ได้ล่ะ
ได้หมองเก้ามันน่ะ
พ่อ พ่อเพิ่นเอิ้นไปเอาเงิน
เราเป็นอีหลี
เอา มาเอาเขาจะไม่กินมาทานนั่นน่ะอีผี
ธรรมดาละบ้านยกไกลกันกันห้าย่ำกูตายเพิ่นกับผมมีเวลาไป
แม่นนั่นน่ะแต่อยู่หมองเก่ามันอยู่ผู้ไทยผู้ไทยนั่นน่ะได้ผัวสี่คนผู้ต้นนั่นน่ะ
ปาดรุ่นนี้ยังสิกล้าเปลี่ยนอยี่ติ
ไอ้ประกล้าเป็นจะไหนเบิ้งแม่เป็นอะไรเป็นสีหนาน้ำเขาเนี่ย เป็นสีหนาน้ำเขาสีมาหาแม่มันยังกลัวมันอมบอกบอก อีเบอร์ อีนี่เนี่ย
มึงก็พยายามกูอยากไอ้กูอยากไอ้คนบ่เบิ
ยังไงให้ยังเป็นอีหยังก็ต้องรับให้มันได้แต่อีหลอดอีห้าหัวโอ้
พอหยุดแล้วก็ยุนี่แหม
พอฝนมันตกมาอีห้าต้มมึงเอ้ย
ดีนะที่พอหยุดหูผู้เดียว
มึงก็ที่มามึงงะหนอมึงใส่มาหาพอมึงยังเสียสีเขียวนั่นน่ะ
ใส่มาหาว่า
อย่าง
ดีนะที่พอหยุดอยู่นี่ฮะ
เป็นไง
พอหยุดหูนี่โอเค แต่ว่าขันบอลหูนี่กูมีงานเห็นบอลที่มา
โอ้ยังเขาจะมาเป็นกระเทย
แมง
มึงคือว่ามุดดินแจ้นตายนะที่หาต้มมึง โอ้ยบักตัวดิน ได้ขายบ่
โอ้ยอีห่างว่ามันสิซื้อเพิ่นเนี่ย เป็นมันกับบ่แปลกดอกคนซุมือนี่มันต้องมีคอนเทนต์ของเจ้าของ
เขาบอกว่ารักแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหน รักแค่นี้แค่นี้ก็ดีไป รักแค่นี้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  ก็เบรกกูแน่นอน
ว่าไปใส่มาใส่จักเทียหันน่ะซุมือนี่มันต้องเกิดด้วยคอนเทนต์คนเฮาซุมือนี่อยู่น้ำโรคโซเชียล
เฮ้ยบ่เด้อบ่เป็นตลกโซเชียลเด้อโลกอื่นกับยูน้ำคือกัน
เพราะว่าแล้ว
เบาหวานกับความดัน
เพื่อนฉันอยู่นี่ร้ายที่สุดเลยแหละ
พระเอกนางเอกออกมาหอบให้ใบละร้อย ตลกออกมาเหรียญหา มึงอย่าเล่นกูอยากอยู่มึงสิเล่นเหรียญบาทนั่นน่ะ ที่ตลกมีการพัฒนา
เพื่อนฉันอยู่นี่นะหลายหลาย
ผู้ใด
โอ้ยเอาขอเสียงชาวเรียวหน่อย
สาวเนี้ย อาจ มาซักเป็นบ้าน้ำมันแต่บาทเนี่ย อันเลี้ยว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 นี่ละแม่กูได้ตามโมงแตกสองหน่วยอยู่นั่น
เศร้าเลี้ยว
ไปเอาเงินกับระพึกน้ำเพลิน
ค่ะ เอาเบิดขึ้นก็ได้ค่ะ
อีหลอดเย้ย
จังน้อง
มันแก่ในความสวยนะหญิง
โดย
จ้า เห็นว่ากูได้ใบเจ้า
ตะกี้ตะกอนกูเป็นกระเทยอีหลีเด้
เอา
ซุมื้อกูเศร้าเป็นแล้ว
มึงว่ามันสมมุติเป็นได้ตีห้ากระเทย
แต่ว่ามันคือผู้ห้างแต่อีหลาผู้
เอา
หัวเขาบ่
ผู้ให้กูก็นั่งอยู่เฮียนเจ้าของได้ล่ะ กูบ่ไปนั่งผู้ให้อยู่หน้าเฮียนมึงได้อีห้า
ให้ถามเนี่ยได้ไปผัวหั่นน่ะ
อันให้ 5 บาทนี่ก็ควักหน้าควักหลัง จะลงไปนี่จักบาทเด้อ โย่ นี่หยังก่อน
มึงได้ไปผัวหั่นน่ะ
บ่ได้ผัวจังใด
มึงสิอยู่ข้องบ้านข้องเมืองอยู่นี่ติ กูได้สิกผัวแล้ว
เป็นกระเทยผู้ใดพามาไปเสียเงินนำผู้สอนร่อนทราย เป็นกระเทยเป็นแต่ในนาม แต่ว่าอีหลีนั่นกูได้เมียตลอด
เอ้า มึงก็ได้เมียติ
อีห่านี่ เสียงมึงมาใหญ่แท้
โอ้ย เขาว่าเสียงใหญ่นี่ มีแต่แนวใหญ่ๆ เด้
เสียงใหญ่ มีแต่แนวใหญ่ๆ คือกูเสียมึงอยู่ดอก เมียมึงหลายคนห่านี่ ปีกายนี่ ปีกายนี่เขาซาเราอยู่ศิลปินผู้ไทย เมียนำขา ซาว่าเราตาย ทีนี้แล้วมาโพโวอยู่พี่
จังไงไรเนาะ
อีหลอดอีห่า
ไม่หยัง
คอยเฮ็ดหยังกะบ่ขึ้น เล่นไพ่ เล่นโบก ซื้อหวย เล่นไฮโล เล่น
เศร้า
เล่นบ่ขึ้น
การพนันจะไปวนไปเวียน
บ่ขึ้นจักแนว แต่ว่าเล่นของเจ้าของยองบ่ได้ขึ้นบาดนั้น
สั่งให้เนาะ
ขึ้นตลอดเลย
มึงบ่อยากอายบ้านอยากอายเมีย เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเล่นอยู่ว่ามึงว่ากันนะ
พากูไปหาดูหมอดูดวงแผงสัตว์
อยากดูหมอดูดวง ไปนี่เลยล่ะ
ไปไสล่ะหนู
อาจารย์ใหญ่เนี่ย
อาจารย์ใด
อาจารย์
มึงอย่าพากูไปหาอาจารย์หนูกันไพ่เด้อ
บ่ไป อาจารย์แหลม
เอาอาจารย์แหลม เอาเรายังอยู่ติ
ว้าย เป็นยังสิบ่ยังเดี๋ยวนี้
ว่าไปแล้วเบิดแต่ปีกายนี่
ยืนคือสิตายเนี่ย
ที่ เราคือเก่าบ่
คือเก่าแล้วหั่นล่ะ
คือปีกายเราแต่งหน้าขึ้นขึ้น
ขึ้นแต่งแบบขึ้นละงามบ่
ขึ้นกกไม้เห็นไหม
ไป กูจะพาไป
ใส่ละ
มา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 
ใส่ละตำหนักร่างทรง
ไอ้ตำหนักกะทิอยู่รอนี่ล่ะ
ใส่ละ
ฮอดละเด้อเว้ย
เอา ฮอดละ นี่มาบอกคือหนังการ์ตูนใช่ไหม
เอา มึงเสียเมารถอยู่หันซุ่มนั่งมึงก็อื่นหมดจังสิฮอดนั่นน่ะ
ฮอดอยู่ใส่เดี๋ยวนี้ตำหนัก
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เจ้า เจ้าค่ะ
แหมมึงบาดนี้ อิทธิฤทธิ์หลายบูขึ้นมาแต่ขี้ดินพุ่นบาดนี้
ศักดิ์สิทธิ์คักบ่มึงมาหั่นน่ะ
ฮ่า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 
เสี หัวเป็นแต่บ่ปกติให้
ฮ่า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 
เอาเชิญค่ะ
เอาแต่เก่าคือบ่หัวเสียงนี้
เมียเราหาย
ข้าเองโมเมน ตาผาเหลียงโมเมนตาปะขาว
ตาปักหยัง
ดาเดด
ดาบด
อันนี้มันบ่บด
มันเป็นหยัง
มันแดด
พระนิตยอาจารย์เจ้า
นี่ละอาจารย์นะ
เออเขาพระเจ้า
ข้าพระเจ้า
อันเดียวกัน
อุ้ยใส่สุดไล่อมอยกลัวไม่เห็น
ซึ่งเป็นภูมิอิทธิฤทธิ์ดำดินบินบนเหาะเหินเอินอากาศได้
นี่ละ
เป็นตะขึ้นกกไม่เจ๊งอยู่ข่อยซ้อมเบิง
ขึ้นไปหาพ่อมึงที
ไปซ้ำเนี่ย
หมูไปฮอดขี้ฟ้ามือหนึ่ง
เออ
อ้าวไปฆ่าอยู่ก้อนขี้ฟ้า
อ้าวไปฆ่าหยังมาหันบาดเป็นยังไงบาดเนี่ย
ก้อนขี้ฟ้าก้อนนั้นเหม็นเหม็น
เอา ขี้ฟ้าคือซีเมน
ก้อนขี้ฟ้าเน่า
ก้อนขี้โอ้
มันเบิ่งไปเบิ่งมามันตีนสินเมีย
โอ้
โอ
ฝันตอนนั้น้เท่าห้า
มีสานุศิษย์ อยู่หลายผู้หลายคนมีของขลัง
ของขลัง
มันไกลหน่อยดิ
นี่ยังสั่น
นั่นแล้ว
อุ้ย อุปา
ปาดมีหอดหมากระเป๋า
บ่เป็นหมากระเป๋า
แม่นหยัง
กุมารทอง
อันตัวแรกกันกุมารทอง
เดี๋ยว
เอออันต่อมา
ถามกัน กุมารทองตีเนี่ย
กุมารทอง
ปางไหนล่ะเนี่ย
ฮะ
ปางไหนเนี่ย
ปางหามญาติ
สร้างว่าเถอะ
อันฟากกันมาเดี๋ยวหลูปวง
หลวงปู่ยี่ห้า
<laughs> ให้เขาเรียนแล้วก่อน
ตน
วางไหนก็
ปางไหนก่อน
ปางหามญาติ
ปางหามญาติเป็นยังจะหามญาติ
มันมาอยู่นี่บ่มีผู้ใดมาถามหาจังเทีย อันนี้ปลัด
ปลัดอำเภอตี
ปลัดอำเภอกับบ่แม่น
ปลัดหยัง
ปลัดขีกับบ่แม่น
ปลัดหยังสั่น
ปลัดคือ อันนั้น
เอาจะปะเจ้า
เบิ่งมันนั่งเถอะ
ไม่อ่ะ
อีงาง
อุ้ยมันบ่แม่นอีหงางดอกนี่
อะ
มันบ่แม่นอีหงางดอกหลวงปู่
แม่หยัง
คุ้ยงาง
แล้วแต่สิคิด เออพวกมึงเจ้า
อยากได้บ่นี่อยากได้บ่อยากได้บ่
ไป ก่อนเด้อหลวงพี่ไปเอา
โอ้ยอย่ามาหลวงพี่ต่อ
เอา อาได้เป็นหลวงพี่
เท่าจนสิเปี้ยแล้ว
เว้อ มึงมาคือกูว่าบ่
คือหยัง
ปางหามญาตินี่กูว่ามันบ่แปลกดิ
เออ
กูว่าญาติก็ถามหาจักเสียรุ่นนี่
เป็นหยังจะมาถามหา
มึงกับเบิ่งได้มาหยังเนี่ย
ผู้ใดเอิ้นอยู่ไสเนี่ยนี่
ทำเป็นไทยยังกูนี่ดิ
เป็นหยัง
เสียกูมาน้ำหาอะไรมันบ่
คือวางสัน
เออแม่นอยู่
โอ้ยน่า
เออ
มึงเบิ่งซอยกูเนี่ยนี่ปะล่ะ
โอ้ยดวงกูนี่สมแต่เงินบาท
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาเรียนแล้ว
ไอ้กูเรียนนั่นเนี่ย
เฮ้ยจะเป็นจิปิจิเปียวสู้มุกส่วนเนาะ
เอากูบ่ได้ยินสูเด่นเนาะ ปาด
ยังอ่ะ
เดี๋ยวคือมาหลายแต่เนี่ย
เว้ย
หลายตัวเขาจะมีโฮมอยู่ ที่มาเฝ้าเรียนเฝ้าเข้าไปน่ะเป็นหยัง
อันนั้นสมน้ำหนามันโหลดหมอลำ เอาว่าจังไหนเฝ้าเรียนเฝ้าแล้ว
ไอ้หลวงปู่ ผู้ขาอยากได้อยากดีกันเลยมาสิหาแนว ไปเป็นของรักษาสันดอก
เออได้เลยได้เลย
ไปหาแนวมาถวายถวายคนยี่หลอดมึงเอาจากกูหลอด
อันนี้
อุ้ยนะ
เป็นของขลัง
เป็นของขลัง
แมน
เป็นตะกินไก่หน่อยหลายเนาะ
แมน
เป็นตะกันหมาแกงให้
อันนี้ผู้ใดไปบูชาไปนี่ คุ้มครองปกปักรักษา ตลอดครอบครัว ลูกเต้าเหล่าหลาน
มึงจะมึนตาเจ๊กูเด้อ ตอดลงไป จุดธูปอธิษฐานติดปู
เออจุดธูปจุดธูป
เอาอีหงัง
อุ้ยหงังสบายเนาะ
มันเป็นอินมันจังเลยทีนั้นนะ
เห็ดบาปมันเนาะ นั่งก็นั่งบ่ได้เปียกกับเปียกไป
อธิษฐานถ้าอีหงังพี่ดอกไปบ้าน
นะ
ไม่หยัง
จุดธูปจุดเทียนไหลเพื่อจะตัวของศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้
เอาต้องจุดธูปจุดเทียนก่อนได้
ไอ้เห็นเป็นตัวเป็นต้อนเป็นน้อยอีหลอด
โอปาด
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด่น
ศักดิ์สิทธิ์แหละเนาะ
ของเก่าของโบราณ อธิษฐานสาธุเด้อให้ได้ไปอยู่น้ำลูกโบราณให้ไปเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของรักษาพระลูกหลานลำลูกหลานรวย ขันถือเลขนี่เด้อ
ได้ไปมึงรวยแท้
ป้อนธรรมดา ที่หลอดอีหา
ไม่หยัง
นั่นเทียนกุหลาบจอยโอ๊ย
น่ะเห็นบ่อิทธิฤทธิ์เพิ่นนั่นอิทธิฤทธิ์เพิ่นแน่น่ะ
นี่ของแท้ของศักดิ์สิทธิ์
แม่น
เกิดมากูก็บอกก็เคยเห็นมึงอีหลอด
นี่ละ
กูทำอ๋อ อีหยังคือตีนจีน
เอาอิทธิฤทธิ์เพิ่น
อี
มันออกฤทธิ์มันออกฤทธิ์
อีหลอดอีหามึง
มันออกฤทธิ์
มึงมาตัวนี้เป็นตะฟันเขา
อันนี้แหละแห้งขังค่ะ
มึงลองเบิ่งเนี่ยหลอด
ฮะ
ลองเบิ่งเนี่ย
ให้กูลอง
เออ
มึงอยากเห็นไหมบ่
อยากเห็น
กูเสียคือหยังเนี่ย
ขันของ
มาจากอาจารย์เนี่ย
พุ่นพุ่นกูว่างไม่พุ่น กูว่างมีดไม่พุ่น
อีผีนี่เนาะ
หาฝากเตี้ยนเนี่ย
เว้ยเมาสิว่าคุยล่ะ ใหญ่ได้เมียแม่นบ่ล่ะ
เออ
ก็ย้อนอาจารย์เพิ่นนี่ล่ะ
ฟันบ่เข่าแม่นบ่
ฟันบ่เข่านี่บ่ไหมไข่บ่ลั่นหั่นน่ะ
เออ
มึงเสียกูโลด
บ่แม่นมีดมึงบานที่ติดมันเลยบ่เข่า
ลองเบิ่งบ่ล่ะ
มีดอีแท้บ่นั่น
ศักดิ์สิทธิ์คักแต่ได้เว้ยหั่นน่ะ
เอามันไต่อยู่ไต่อยากมันจะสาย หลอด
เอาสิ ฟัง บ่แม่นมีดธรรมดาได้เนี่ย
มีดเป็น
มึงสะเบิง กูเฮ็ดมา แล้วกูได้มา กูจะฟันให้เบิ่งให้มึงเบิ่ง
คันศักดิ์สิทธิ์อีหลีฟันบ่เข้ามันบ่หลอด
บ่เข้า
จัดหนักไปเลยเจ๊
อ่ะ
เออไป
กูจะฟันคอมัน
บ่เป็นพ่อกูขาดจนเลย
ไป จะไป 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 ไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า ได้แล้วจ้า ขอบคุณจ้า